อ่าเราก็กลับมาอยู่กัน challenge ต่อไปนะครับเมื่อกี้เราสอนเราเล่นกันแล้วนะครับ challenge ที่เท่าไหร่เอ่ย นี่ครับ challenge ที่สามสิบแปดแล้วกัน ถ้าทางน่าจะสนุกดีสร้างข้อหาได้หัวข้อหานะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยว้าวโอ้ยเย่ผมจะ hardcore โชว์ให้คุณดูนะครับ มาเร็วๆดิสัตว์ แพ้ไม่แพ้แพ้ชนะไม่สนใจ รถอะไรวะรถอะไรวะ ชิบหายแล้วไง ตำรวจระดับสี่ด้วย เย็ดเจ้าเย็ดแม่มาถึงพังเลยอะไรวะ ผมสร้างข้อหาโชว์ให้พวกมึงด้วยตำรวจ เฮ้ยเย้ยสัตว์ข้อหาที่เท่าไหร่วะเนี่ย เย็ดแม่ข้อหาที่สี่อะ เย็ดเป็นอะไรที่เยี่ยม เอาละจำผมที่จำที่ผมสอนเคล็ดลับได้ไหมครับว่าจะทำยังไงเชิญตำรวจให้มันอะไรงี้เดี๋ยวผมจะสอนเลยแล้วกันเดี๋ยวเราเจอด่านก่อน ยังไงมันต้องเจอด่านแล้วครับเพราะว่าตำรวจนะนะ ตำรวจเมืองเขาไม่ได้เหมือนเมืองไทยเราเนี่ย เมืองไทยแม่งเหี้ยก็ไม่รู้อะไรวะ ขึ้นไปจับเขาโอ้ยห่า ต่างประเทศเขาเอารถวิ่งไล่เลยเย็ดแม่เอ้ย อ่าเดี๋ยวผมจะยังไงผมก็จะนึกถึงว่าไอ้ห่า ตำรวจพวกนี้เป็นไอ้เหี้ยไอ้แล้วกันนะครับ เพราะมันด่าเพื่อนผมแล้วมันก็ด่าผมด้วย โดยที่กูยังไม่รู้ว่ามันทำเหี้ยอะไรกูไปทำเหี้ยอะไรให้มันไอ้สัตว์ เย็ดแม่เอ้ยกูอยากจะรู้นี่ไงไอ้เหี้ยไอ้มันโดนอย่างงี้ครับ แล้วมันจะกระเด็นแบบ เห็นไหมเห็นไหมนะโอ้ ผมจะอ่านเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องเดิมต่อก็หมายถึงว่า คือตอนนั้นนะครับไอ้เหี้ยไอ้มัน เพื่อนผมมันไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับเพื่อนผมก็คือปากก๊อฟเนี่ยแหละครับแล้วก็พวกอะไรพวกนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาไปทำอะไรผมอะ ก็แค่เปิดเพลงแค่ไหนที่เรียกว่าจีบเธอครับแล้วตรงที่มันเท่าละก็มีแต่คุยคุยคุยเหี้ยอะไรนั่นน่ะ เออทีนี้ผมก็ร้องของผมไปแล้วผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นเปล่าแล้วมันก็มาด่าผม ใน ปากก๊อฟก็โทรศัพท์ในวิดีโอให้ผมในโทรศัพท์เขาอะเอาวิดีโอให้ผมดูครับ และผมตอนนี้ผมหมั่นไส้มัน มากครับ สัตว์ไอ้มันจะยกกัวเย็ดแม่ โดนจับไอ้สัตว์ขอขอโทษครับขอบคุณครับ ก็กราบขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมโดนจับไม่ไหวครับผมเครียดมากครับ ครับผมขอบคุณครับ